สวัสดีครับ สวัสดีอ่าสวัสดีครับอ่าสวัสดีครับผมอ่า
FC จานสุกครับผม
ไปเดี๋ยวเราไปหากับแก้มก่อน
นี่ครับขั้วหนูครับ
ฮะ ฮะขั้วหนูอ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โห
FC ครับ FC
เดี๋ยวไปจับไก่ก่อน
ครับเด้อของพี่โซนะครับเด้อ
เดี๋ยวจะทำ ใต้น้ำใต้น้ำ
เป็นมาอยู่
อ๋อทำวันนี้บอก
อืมเดี๋ยว
ตอนนี้อยู่ในตั้งแดนอิสราเอลครับผม
<laughs> โอ้ถอนผู้เดียวแล้วบ่สองคนอ๋อโอเค เดี๋ยวขอตัวกันเดี๋ยวจับไก่ก่อน วันนี้เมนูเด็ดนะครับ
อันนี้ลงมาไหนครับเนี่ย
นะน่าจะเย็นนี้ละถ้าถ้าลงทัน เดี๋ยวไปจับไก่กัน ไปเฮ็ดเมนูกันอืมนี่ครับผม ครับ สวัสดีทุกท่านเนาะตอนเย็นๆนะครับ ผมเดี๋ยวเราไปจับไก่ก่อนเนาะแต่วันนี้เราจะไปทำเมนู ใต้น้ำเนาะเดี๋ยวไปดูไปรับชมดูด้วยกันนะครับผมนี่เนาะเจ้าของไก่เจ้าของไก่เราเนี่ยพี่น้องนี่เดี๋ยวจับไก่กันโอ้นี่บ่แม่อืมเอาตัวไหนตัวใหญ่เนี่ยโอ้ใหญ่พอบ่ตัวใหญ่เลยบ่โอ้นี่ครับนี่ครับตัวบิ๊กตัวบิ๊กตัวบิ๊กโอ้พอจะจับมันบ่ให้จับได้บ่เนี่ย
แล้วไล่เข้ามาเพ่ไล่เข้ามาให้ตัวผู้นี่
นะ พอจะจับมันบ่ให้จับเนี่ย
ไล่มาให้
ตะกี้มันคือบทอันนั้นปานนี่นะ
ไล่มาไล่
เดี๋ยวเดี๋ยวได้จับก่อนครับผมไปนี่ครับผม ไก่ใต้น้ำวัตถุดิบก็ข่าตะไคร้ใบมะกรูด
ไอ้ว่ามันน้อยไปแต่น้อยนะนี่
พริกไทย
ไก่มันเยอะไก่ตัวใหญ่นะ
เนาะพริกไทยเม็ดน้ำปลาร้าหน่อยนิดนึงหยอดน้ำปลาร้า
อือหือ
อืมเดี๋ยวผมจะเทใส่นี่เลยหม้อนึ่งเลยนี่ปึ๊บ
เยอะอยู่นั่นน่ะตัวใหญ่เนาะ
เยอะเต็มหม้อเลยอะ
ตัวผู้
เต็มหม้อมอกปอกเลย
ผู้เป้ง
คือขาเอามัน
ปลากินนี่แหละก็
มันเยอะใช่ไหมตัวมันใหญ่
รุ่นรุ่นท่านอีก
อืม
ไปรุ่นรุ่นนั่นอีกกัน
นี่
สี่ห้าตัว
น้ำล้างครกหน่อย
สุดยอด
หอม
อ๋ออย่างนี้เลย
ปึ๊บอ่าไม่คนเลยนะครับผม
ไม่คมเลยเนาะ
ไม่ไม่คนอืม
โอเค
เดี๋ยวเราจะไปค้างเตาก่อนโอเค เดี๋ยวไปดูค้างเตาอีกทีหนึ่งปึ๊บโอ้มีครับขวดยายากันยุงนะครับ
เออขวดยากันยุงเนี่ย
ยากันยุง โอเคครับผม นี่ครับผมไก่ใต้น้ำจานสุกเนาะเดี๋ยวนี้ก็เดี๋ยวรอสักพักกันครับผมเพิ่งน้ำแรกเนาะนี่ครับเรายกมาไว้ข้างนอกแล้วเนาะเมื่อกี้ฝนตกปล่อยๆครับเหมือนจะลงเม็ดเลยนะครับผมอันนี้ เดี๋ยวไว้สักพักนะครับ นี่พี่น้องแซ่บแน่นอน
นั่งได้หยุ่งไปท่านก็นั่งได้เป้ยังบอกไปนั่งเลยพี่แหลม
อาย ทนทนๆเลยนี่ตามเลย
นั่นเป้นี่นั่งสบายเลย ไปกับ
เรียบร้อยไก่ใต้น้ำครับผมนี่แซ่บๆพี่น้อง
อย่างเพชรอย่างยวด
มามามากินกันสองคนจวดเลย วันนี้กินสองคนพี่น้องโอ้กับแก้มก็ดีกับข้าวก็ได้นะครับผม โอ้โหจานจบ
จวดจวดเลยไก่บ้าน
จัดไปเนี่ย อืมไก่บ้านใต้ใต้น้ำอืมสุดยอดเลยพี่น้อง
ให้ลุงม่วงแม่น่ะ
อืมอืมตอนนี้กำลังช่วยกับพี่แหลมสองคน
ตักให้ชั่วโมงหน่อย
เอ้า ใครใครมาเนี่ย โอ้
มาจ้ะ
นางยักษ์มา อืม สุดยอด ครับ
แซ่บ
อืม
เลิศ
น้อง
สุดยอดจริง ๆ ครับผมไก่ใต้น้ำพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวขออนุญาตจำอ
เก็บืแล้วปล่อยมันเนี่ยสองวันสองคืนเฮ่ของอยู่เฮ่
ม อืม
นั่นอยู่เฮ่
อืม ครับ อืมสุดจัด
ยังแตกยังฟุ้งอ่ะ
เผ็ดร้อน สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย
ตอนนี้ปวด
แซ่บหลาย วันนี้สองคนครับพี่แหลม
ไม่เลียดอ๋อ
อืมจัดไป
หมก
อืมขออนุญาตอืมเผ็ดร้อนกำลังดีเลยกลมกลมดีครับ เดี๋ยวพบเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ。